ไอเดียหลังคากันสาดโปร่งแสง ทึบแสง ติดตั้งรอบบ้าน ติดตั้งแล้วจะสวยขนาดไหนไปดูกันเลย งานนี้ทีม Shade Kansard อยู่ที่หมู่บ้านเครปเพชรเกษมสายสี่กันสาดหน้าบ้าน ติดตั้งแบบไร้เสา หน้าประตูบ้านทำยื่น หนึ่งจุดห้า เมตรโรงจอดรถทำยื่น สองจุดห้า เมตรทำปลายยื่นเสมอกันเพื่อความสวยงาม เลือกวัสดุโปร่งแสง shinkolite เป็นแผ่นอะคริลิกหนา สี่ มิลโปร่งแสงคล้ายหลังคากระจก เลือกเป็นรุ่นเฉดสี Pearl White สี่สามศูนย์ เอส สีทึบแต่โปร่งแสง แสงส่องผ่านเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ตัดรังสีอินฟราเรด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ตัดรังสี ยู วี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ทำให้ร้อน กรอบเหล็กเปลือยสไตล์โมเดิร์น เสริมการรองรับน้ำหนักด้วยขาเหล็กแบน โครงเหล็กลูกค้าสามารถเลือกสีได้ตามความต้องการ โซนข้างบ้านติดตั้งแบบไร้เสา เลือกเป็นวัสดุโปร่งแสง shinkolite รุ่นฮิตคาสี Modern Grey เอ็น แปดสองแปด โซนหลังบ้านเลือกวัสดุทึบแสงไวนิลทองเรียบ เป็นแผ่น ยู พี วี ซี หนาเพียง หก มิล โครงเหล็กซ่อนรางน้ำสี่เทิร์นสอง เสริมการรองรับน้ำหนักด้วยเท้าแขนคู่ ประเมินราคาเบื้องต้นฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ใครอยากรู้ว่าบ้านตัวเองเหมาะกับกันสาดแบบไหน ทักมาคุยกับเราได้เลย